ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้เราจะมาพยากรณ์ในช่วงวันที่ 9 ถึง 31 มีนาคม 2567 กันนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้มีสิ่งที่น่าสนใจสำหรับนักโหราศาสตร์นั้นก็คือ การโคจรของดาวพุธมีการเดินวิปริตหรือเดินช้าในวันที่ 20 ถึง 26 มีนาคม และจะเดินถอยหลังในวันที่ 27 มีนาคม ถึงวันที่ 15 เมษายน ซึ่งเราจะมาดูรายละเอียดและผลกระทบในการพยากรณ์กันนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมีนค่ะ
ก่อนที่จะเข้าสู่การพยากรณ์ ทีมงานตาณฑวะขอนำเสนอไฮไลท์ของคำทำนาย เดือนมีนาคม 2567 เป็นดังนี้นะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมีนเรื่องวาสนาหรือเรื่องตนเองวันที่ 9-14 มีนาคม เจ้าชะตาจะต้องพบกับการกลับคำพูด มีเรื่องที่ต้องรีบร้อนทำแล้วไม่คุ้มค่า แต่เดชะบุญที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้รอดพ้นจากความเสียหาย วันที่ 15-31 มีนาคมให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาจะมีปัญหา ระวังจะทำผิดสัญญา แต่ก็ยังดีมีดาวก๊กวิญญาณช่วยเหลือให้รอดพ้นจากความเสียหายได้ ในเรื่องการงานจะได้ทำงานที่ใช้ความรู้ที่สำคัญ ช่วงนี้ทำงานก็หวังเงินเป็นผลตอบแทน เจ้าชะตาจะได้ทำงานใกล้ชิดผู้ใหญ่ ได้ติดสอยห้อยตามผู้ใหญ่คนสำคัญ ในเรื่องการเงินวันที่ 9-14 มีนาคม จะมีเรื่องเงินที่เกี่ยวกับรัฐหรือทางการ หรือเป็นเงินทองที่มาจากผู้บริหารระดับสูงในแดนไกลหรือต่างประเทศ วันที่ 15-31 มีนาคม เจ้าชะตาอยากจะปล้นแต่ก็กลัวบาป หรือเจ้าชะตาเกือบจะถูกปล้น แต่โชคดีมีครูบาอาจารย์คุ้มครองคอยขัดขวางไว้ สำหรับเรื่องความรักตกปากรับคำกันกับคนรัก แล้วเขาทำไม่ได้ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกัน
ในช่วงต่อไปทีมงานขอนำทุกท่านเข้าสู่เนื้อหารายละเอียดการอ่านดาว ซึ่งเป็นที่มาของคำพยากรณ์ข้างต้นนะครับ การพยากรณ์ดาวจรในเดือนมีนาคม 2567 นี้ ทีมงานได้แบ่งเนื้อหาพยากรณ์ออกเป็น 3 เรื่อง ได้แก่ พยากรณ์จากตำแหน่งและทำเนียบของดวงดาว พยากรณ์จากดาวจรที่โยกถึงกันได้เป็นก๊กเหล่า และพยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจ 1. พยากรณ์จากตำแหน่งและทำเนียบของดวงดาวนั้นเพื่อดูว่าดาวนพเคราะห์จรอยู่ที่ใดได้ทำเนียบอะไรบ้างมีดาวใดบ้างที่ยกย้ายราศีในช่วงที่ทำนายเช็คดูว่ามีการโคจรผิดปกติของดวงดาวหรือไม่และมีผลกระทบต่อลัคนาเจ้าชะตาอย่างไร 2. พยากรณ์จากดาวจรที่โยกถึงกันได้เป็นก๊กเหล่าเพื่อดูว่าดวงดาวมีการโยกถึงกันเป็นก๊กเหล่าต่างๆหรือไม่และก๊กเหล่าที่เกิดขึ้นนั้นมีผลกระทบต่อลัคนาเจ้าชะตาอย่างไร และ 3. พยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจคือเรื่องวาสนาที่ดูจากดวงดาวที่ส่งผลถึงลัคนาของเราดูเรื่องการงานคือดูจากดวงดาวที่อยู่ในภพกัมมะดูเรื่องการเงินคือดูจากดวงดาวที่อยู่ในภพกดุมภะและดูเรื่องความรักคือดูดวงดาวที่อยู่ในภพปัตตนิ การพยากรณ์จากตำแหน่งทำเนียบและการโคจรของดวงดาวเราจะดูตั้งแต่ดาวอาทิตย์จันทร์อังคารไล่ไปจนถึงดาวมฤตยูดังนี้นะครับ 1. ดาวอาทิตย์สถิตราศีกุมยกเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 14 มีนาคม 2567 ดาวอาทิตย์นั้นโคจรปกติ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีมีนอาทิตย์จรเข้าภพวินาศะและตนุ วันที่ 9-14 มีนาอาทิตย์ตกวินาศะ เกียรติยศก็จะเสียหายมีคนนินทาว่ากล่าวถูกใส่ร้าย หรือจะไปมีเกียรติในแดนไกล วันที่ 15-31 มีนาอาทิตย์ตกภพตนุ ก็ทำนายว่าเกียรติจะฟื้นคืนเจ้าชะตาได้รับเกียรติและมีคนยอมรับนับถือ
2. ดาวจันทร์สถิตราศีกุมการโคจรปกติดาวจันทร์นั้นยกทุก2วันครึ่งจึงไม่ได้หยิบยกคำทำนายจากดาวจันทร์มาทำนายนะครับเราไปดูดาวอังคารกันดาวอังคารสถิตราศีมังกรได้ทำเนียบมหาอุดและจะยกเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 15 มีนาคม 2567 และดาวอังคารนั้นโคจรเร็วหรือโคจรเสริฐ
สำหรับคนราศีมีนอังคารจรเข้าภพลาภะและวินาศะวันที่ 9-14 มีนาอังคารตกลาภะจะได้ทำในสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจทำโดยบังเอิญหรือจะต้องริเริ่มทำในสิ่งใหม่ๆวันที่ 15-31 มีนาคมอังคารตกวินาศะรู้สึกเบื่อหน่ายขี้เกียจและเหนื่อยล้าไม่อยากทำอะไร
4 ดาวพุธสถิตราศีมีนได้ทำเนียบประและนิดดาวพุธนั้นโคจรช้าไปจนถึงถอยองศา
สำหรับราศีมีนพุธมนและพักตกภพตนุทำนายว่ามีเรื่องต้องเจรจาต้องตกลงปลงใจแต่ก็ไม่คุ้มค่าเรื่องที่ตกปากรับคำกันแล้วก็ทำไม่ได้ตามที่ตกลงกัน
5 ดาวพฤหัสสถิตราศีเมษได้ทำเนียบราชาโชคการโคจรปกติ
สำหรับคนราศีมีนพฤหัสตกกระดุมพระทำนายว่าจะได้ติดสอยห้อยตามผู้ใหญ่คนสำคัญ มีผู้หลักผู้ใหญ่คนสำคัญมาช่วยเหลือในเรื่องเงิน
6 ดาวศุกร์สถิตราศีกุม การโคจรปกติ
สำหรับคนราศีมีนศุกร์ตกวินาศะทำนายว่าช่วงนี้เจ้าชะตาคิดเสียดาย คิดถึงแต่เรื่องที่สูญเสียไปแล้ว คิดถึงสิ่งที่หมดไปแล้ว
7 ดาวเสาร์สถิตราศีกุม ได้ทำเนียบเกษตรบดี การโคจรเสริฐหรือเดินเร็ว
สำหรับคนราศีมีนเสาตกวินาศะก็ทำนายว่าไม่เครียดไม่ทุกข์รู้สึกสบายความทุกข์ที่เกิดมันอยู่ไกลตัวมาไม่ถึงตัวเรา
8 ดาวราหูสถิตราศีมีน การโคจรปกติ
สำหรับคนราศีมีนราหูตกภพตนุก็คือเราวุ่นวายอยู่กับตัวเองมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขช่วงนี้เจ้าอารมณ์แล้วก็มักจะหงุดหงิด
9 ดาวเกตสถิตราศีมีน การโคจรปกติ
สำหรับคนราศีมีนเกตเข้าภพตนุทำนายว่าควรระวังเรื่องกระทันหันเช่นเรื่องเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆที่เกิดเหตุทันทีหรือจะมีเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้น
และสุดท้าย ดาวมฤตยูสถิตราศีพฤษภ การโคจรปกติ
สำหรับคนราศีมีนมฤตยูตกภพสหัชชะทำนายว่าเพื่อนๆหายหน้าหายตาคนรอบข้างแปรเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
ต่อมาคือเรื่องดาวก๊กเหล่า ในช่วงเดือนมีนาคม 2567 ที่พยากรณ์นี้ มีดาวที่โยกถึงกันได้เป็นก๊กเหล่าถึง2ก๊ก นั่นคือก๊กวิญญาณ และก๊กโจร เราจะมาดูดาวก๊กวิญญาณกันก่อน ดูตามรูปเราจะเห็นได้ว่ามฤตยูที่ราศีพฤษภโยกกับดาวราหูและเกตที่ราศีมีน ทำให้ได้ 8 9 0 ส่งผลดีในเรื่องจิตวิญญาณ คือการกระทำใดๆที่เป็นบุญกุศล ทำด้วยการเสียสละอุทิศตน จะประสบความสำเร็จได้ สำหรับคนทั่วไปแล้วอาจจะคิดว่าเรายังต้องทำงานหาเลี้ยงชีพอยู่ จึงไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการอุทิศตน และดาวก๊กวิญญาณคงจะไม่ได้ช่วยอะไรในดวงเรามากนัก แต่ในความเป็นจริงแล้ว การดำเนินชีวิตตามปกติโดยไม่เห็นแก่ตัว หรือการที่เราทำงานทำหน้าที่ด้วยใจที่ไม่เอ็นเอียง มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้ง และการตั้ง mindset เสียใหม่ ว่าเรานั้นทำงานเพื่อช่วยเหลือองค์กร และเพื่อนร่วมงานให้มีความสะดวกขึ้น ง่ายขึ้น ทำงานตามหน้าที่ด้วยจิตใจที่เมตตา เสียสละบ้าง ให้อภัยบ้าง สิ่งเหล่านี้นับว่าเป็นการอุทิศตน โดยที่เราไม่ต้องไปทำงานอาสา ไปทำสาธารณกุศลที่ไหน เมื่อเราตั้งมั่นด้วยใจอันไม่เห็นแก่ตนเองแล้ว จิตใจย่อมเป็นสุข และเมื่อก๊กวิญญาณมาโยกถึงเรา มันก็จะส่งผลให้เราประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
สำหรับคนราศีมีนดาวก๊กวิญญาณ 890 โยกถึงกันที่ภพตนุสหัชชะทำนายว่าตัวเราและเพื่อนๆพี่น้องจะได้ร่วมมือกันทำในสิ่งดีสิ่งที่เป็นบุญกุศลไปทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราร่วมมือกันกระทำการกับเพื่อนๆพี่น้องไม่ว่ากระทำการใดก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จค่ะ
ต่อมาคือดาวก๊กโจร ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นโจร จึงถนัดในงานปล้น ชิง ฉกฉวยโอกาสต่างๆ เราดูตามรูปจะเห็นมีดาวอังคาร ศุกร์ เสาร์ ร่วมกันที่ราศีกุม ได้เป็น 367 ซึ่งเป็นก๊กโจร ในช่วงวันที่ 15 ถึง 31 มีนาคมนี้ สังเกตได้ว่าอังคารและเสาร์โคจรเสริฐจึงเป็นการปล้นแบบรีบร้อน รวดเร็ว ถ้าช้าจะไม่ทันกิน ไม่ทันการ และจะเสียโอกาสไปได้
สำหรับคนราศีมีนมีดาวก๊กโจรรวมตัวกันที่ภพวินาศะก็ทำนายว่าเราจะเห็นการปล้นในแดนไกล เราไม่ได้ไปร่วมปล้น หรือไม่ได้ถูกปล้นเพราะว่าดาวเนี่ยตกในช่องเบียนภพวินาศะคือไกลมากในระดับต่างประเทศ หรือทำนายอีกอย่างหนึ่งว่าจะเกิดการฉกฉวยโอกาส การฉ้อฉล การคดโกงแบบรวดเร็ว โดยอาศัยสถานการณ์เหตุการณ์ที่กำลังวิกฤต หรือไปซ้ำเติมเหตุการณ์ที่กำลังพินาศเสียหายอยู่ก็ได้นะคะ
ต่อมาคือการพยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจ 1. เรื่องแรกคือเรื่องวาสนาหรือตนเอง การดูดวงเรื่องตนเองหรือวาสนานั้น เราจะดูดาวที่ลัคนาเป็นหลักว่ามีดาวใดมาโยกถึงบ้าง
สำหรับราศีมีนเราจะเห็นดาวจรทับลัคนาคือ 489 ในวันที่ 9 ถึง 13 มีนาแล้วก็มีอังคารโยกหลัง ต่อมาวันที่ 14 มีนาจะเห็นอาทิตย์ยกเติมเข้ามาในภพตนุ และพอวันที่ 15 มีนาอังคารก็จะยกออกจากราศีที่โยกหลัง ดูดาวกันแล้วเราก็มาดูมฤตยูนี่โยกหน้ารออยู่ตลอดเลยนะคะ เพราะว่ามฤตยูเป็นดาวใหญ่ 7 ปีจึงจะย้ายครั้งหนึ่ง รวมกันแล้วเราก็มาแบ่งคำทำนายออกเป็น 2 ช่วงได้ว่า วันที่ 9 ถึง 14 มีนามี 849 ที่ภพตนุนะคะ 0 โยกหน้าและ 3 โยกหลัง รวมกันเป็น 890 บวก 34 890 นี่เขารวมกันได้เป็นก๊กวิญญาณ ส่วน 3 เสริฐแล้วก็ 4 วิปริตก็คือความหมาย 3-4 แบบนี้ก็คือรีบทำแล้วก็ไม่คุ้มค่า หรือสิ่งที่พูดไปแบบรีบๆเนี่ยทำไม่ได้หรือว่าไม่กล้าทำ ก็รวมได้ว่าแม้จะมีการกลับคำพูดรีบร้อนทำแล้วไม่คุ้มค่า แต่ด้วยเดชะบุญที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือจึงรอดพ้นจากความเสียหายช่วงต่อมาคือวันที่ 15-31 มีนาคม เราก็จะเห็นว่าอาทิตย์ยกเข้ามาเป็น 1489 นะคะ 3 ยกออกไป แล้วก็มี0โยกหน้ารวมตัวกันเป็น 890 บวก 14 890 เป็นก๊กวิญญาณเช่นเดิม ส่วน 14 ที่มี 4 วิปริตนี่คือเอกสารสัญญาจะมีปัญหา หรือจะมีการกระทำที่ผิดสัญญา เราก็รวมเป็นคำทำนายได้ว่าช่วงครึ่งเดือนหลัง คนราศีมีนจะมีปัญหาเรื่องเอกสารสัญญาหรือมีการทำผิดสัญญา แต่เดชะบุญที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้รอดพ้นแล้วก็ไม่เกิดความเสียหายค่ะ
ต่อมาคือเรื่องเกี่ยวกับการงาน เราจะดูดาวที่ภพกัมมะ
สำหรับคนราศีมีนไม่มีดาวจรที่ภพกัมมะ เราก็พิจารณาจากเจ้าเรือนเกษตรคือดาวพฤหัส เราก็ดูว่าพฤหัสจรไปไหน จรไปเข้าภพกดุมภะได้ทำเนียบราชาโชค ก็ทำนายว่าเรื่องการงานเราจะได้ทำงานที่ใช้ความรู้วิชาการที่สำคัญ ช่วงนี้การงานไปอยู่กดุมภะคือเราทำงานเพื่อหวังจะได้เงิน เราทำงานก็จะได้ใกล้ชิดผู้ใหญ่ ได้ติดสอยห้อยตามผู้ใหญ่คนสำคัญ
ต่อมาคือเรื่องการเงิน เราจะดูดาวที่ภพกดุมภะ
สำหรับคนราศีมีนเราจะเห็นดาวจรที่ภพกดุมภะคือดาวพฤหัส วันที่ 9 ถึง 14 มีนามี 176 โยกหลัง มารวมกันกับดาวพฤหัสก็จะเป็น 1576 157 ก็เป็นก๊กศักดินาบวกกับสุขก็คือเรื่องเงินทองนะคะ หมายถึงว่าจะมีเรื่องเงินเกี่ยวกับทางการหรือเงินทองที่มาจากผู้บริหารระดับสูง อยู่ในแดนไกลหรือต่างประเทศ ต่อมาช่วงวันที่ 15-31 มีนาคม อาทิตย์ยกออกไปแล้วก็มีอังคารยกเข้ามารวมกันเป็น 367 บวก 5 หมายถึง 367 รวมกันเป็นก๊กโจรและพระฤหัสแยกออกมาคือครูหรือคุณธรรม ก็ทำนายว่าเจ้าชะตาอยากจะปล้นแต่ก็กลัวบาป หรือเจ้าชะตาเกือบจะถูกปล้นแต่โชคดีมีครูบาอาจารย์คุ้มครองขัดขวางไว้
และสุดท้ายคือเรื่องความรัก เราจะดูดาวที่ภพปัตตนิ
สำหรับคนราศีมีนไม่มีดาวจรที่ภพปัตตนิ เราก็จะดูดาวเจ้าเรือนเกษตรคือดาวพุธ ดาวพุธจรวิปริตเข้าภพตนุได้ทำเนียบประนิจด้วยนะคะ จึงทำนายว่าให้ระวังคนรักคนสนิทที่เข้ามาหา ตกปากรับคำกับคนรักแล้วไม่เป็นไปตามที่ตกลงกัน อย่าเพิ่งไปรับปากคนรักคนรู้ใจ เพราะเราอาจจะทำไม่ได้ตามที่พูดไว้
ทีมงานตาณฑวะก็ขอจบการพยากรณ์เดือนมีนาคมแต่เพียงเท่านี้ ดวงดาวส่วนใหญ่นั้นเดินหน้าไปได้ด้วยดี ยกเว้นดาวพุธที่โคจรวิปริต ส่งผลให้คำพูดคำจาของเรานั้นยังคงมีปัญหา ควรระมัดระวังเรื่องการเจรจาตกลง หรือการทำสัญญาต่างๆให้มากเป็นพิเศษ แต่อย่างไรก็ดี ตลอดเดือนนี้นั้นมีดาวก๊กวิญญาณที่คอยปกป้องคุ้มครองให้อยู่รอดปลอดภัยในตอนท้าย ทีมงานก็ขอให้ทุกท่านโชคดี และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ